เอาครับคลิปที่สองครับคลิปที่สองครับ สำหรับ มาขนป่ามือนี้ครับมือนี้วันที่15ครับ เดือนกันยาครับครับ เอาว่า ช่วงนี้ครับแมทแสนขึ้นปานดอกเห็ดครับ ครับ ถ้าเป็นไปได้ครับ หนองบัวน้อย ก็บ่อยากเปิดปานใดหรอกครับแมทแสนนี่เพราะว่า ครับมีความเป็นห่วงเป็นใยสำหรับผู้ถุงเงินบ่ใครหลายครับ ครับถุงเงินน้อยครับก็อยากให้เด่นได้ทุกระดับเด้อครับ ครับ บ่แม่นว่าหันเปิดแมตช์ใหญ่คักหลายก็ ครับเดี๋ยวไปบ่อนั่นบ่อนี่ถ้าบ่ติด รางวัลมานี่โอ้กลับขึ้นมาครับ เมียหน้าเบี้ยวครับจักเป็นนี่หยัง นี่แหละครับ ชีวิตนักกีฬาตกปลาเฮาครับ ทุกคนก็ต้องการจะไปล่ารางวัลครับแต่ว่าไปแล้ว บ่ได้มันก็จำเป็นครับ เงียเพิ่นดีก็มีครับ ครับ ปลามันสิมีหลายชนิดครับ ครับ ปลาสวายน้อยก็มีครับรุ่นแขนนี่ครับ เฮาสิเอาไปอนุบาลต่อกันเด้อครับเพราะว่ามันบ่น่าจะเป็นปลาเจมได้ดอกครับ ซุ่มหนึ่งครับ แต่ว่าซุ่มนี้ ครับปลางามครับ ไส้ก็สิประมาณ3 โลได้ครับ3 โลหันเลน130,000หัวนี่ 1.5 แล้วก็3 โลแล้วก็ปลา น้ำหนักสูงสุดนี่น่าจะลงตัวนะครับ ครับน่าจะลงตัวครับ สำหรับพี่น้อง ภายในอาทิตย์นี้ครับถ้าต้องการที่จะเอาปลากระเฝ้าโทรมาได้ครับ ครับ ถ้า บ่เอากับผมก็ ครับผมบอก ผู้เพิ่น ลากให้ไว้ว่า งบให้100,000ครับ ผมก็จะเอาไปลงหนองบัวน้อยนะครับ รายได้ก็ ครับได้อยู่ที่ใจนะครับ ครับอยู่ที่ใจครับถ้าพี่น้องได้อัดป่าผมก็มีความสุขนี่แหละครับนี่คือกำไรของผม ครับ เพราะว่าผมเฒ่าแล้วครับตายไปก็บ่เอาไปนำดอกให้พี่น้องได้มั่นๆกันกับผมก็ Happy New Year แล้ว จักว่าแปลวางได้ครับมันได้ลวงแล้วก็ลวงเลยแล้วครับ Happy New Year เลย <laughs> โอเคครับ ครับ ครับคาดว่าสิ ขนอีกครับประมาณ3 มื้อ 3 มื้อสิแล้ววะ ครับ3 มื้อน่าจะจบแล้วครับ ถ้า3 มื้อบ่จบนี่ครับผู้เหมานี่ขาดทุนครับขาดทุนค่าแห้ง ก็เหมาว่าหลายดอกครับเหมาวางแสนนี่แหละครับ แต่ว่าผมก็ซอยเพิ่นเอาไป ครับเอาไป ซอยพี่น้อง บ่อปลาครับเอาไปพัฒนาบ่อปลาครับ ครับ เอาไปพัฒนาบ่อปลาครับ ว่าการเฮ็ดบ่อนี่มันจังใดจังสิไปรอดครับก็นี่แหละครับ คือต้องเอาปลาไป อัดลงครับเอาปลาไปอัดลงอย่างเดียวครับ มันจังสิอยู่รอดครับบ่แม่นว่า เฮาเปิดบ่อแล้วบ่มีปลาให้นักกีฬาอัด อันนั้นมันก็ไปบ่ค่อยรอดเด้อครับบาดนี้ ครับก็ให้แต่นักกีฬาเขาว่าได้ครับ เฮาชาวบ่อครับ เอาไปลงโลดครับปลาครับเอาปลาไปลงเลยครับกินบ่กิน อันนั้นมันบ่ใช่ปัญหาครับอย่างน้อย
เอาลักไปจับ กลางพอดี
มันบ่อนเขาก็ดีใจดอกครับแม่นมันบ่กินเบ็ดก็ได้ มันบ่อนนี่มันคือสิกินเบ็ดอยู่นี่ครับมันบ่อนใกล้เบ็ดเจ้าของ ครับ นี่แหละครับเบื้องต้นครับ
โอ้ยมัน
ผมถึงบอกว่าผู้เฮ็ดบ่อนี่ครับ ครับ แม่นเอาปลาน้อยลงก็ดีคือกันครับเอาปลาถุงลงก็ดีครับ
ต้องเอาลักไปจับกลาง ไอ้มันน้ำใหม่
บ่แม่นว่าผมว่าบ่ดีเด้ครับแต่ว่า ของผมนี่มันบ่ทันเล่นไหมครับ บาดนี้เอาปลาน้อยลงผมก็บ่ดีใจจักว่ามันสิรอดส่ำใดครับ ครับเฮา
ได้เบิดแล้วขวดมา
บ่สามารถสิตอบลูกค้าได้บ่สามารถสิตอบนักกีฬาตกปลาได้ว่า ปลาอยู่ในหันมีเท่าใดเท่าใดครับแต่ว่า ของ
ป้ามา
ผมนี่ครับของปลาปออ้วนนี่ครับ ครับบอกได้เลยว่า
ก็ได้ปลาหน่อย
งวดนี้เอาลงเท่านั้นโตเท่านี้โตเท่านั้นตันเท่านี้ตันครับ
ก็ต้อง
อันกินบ่กินนี่อันนั้นมันเป็นเรื่องของปลาครับบ่เกี่ยวกับผม ผมมีหน้าที่หาไปลงครับเอาเงี้ยไปอ้อยครับ ครับกินบ่กิน ผู้ใดสิได้บ่ได้เป็นดวงของท่านเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ครับ มันครึ้ม ฝนก็ตกลิ้นตลอดครับ ครับเฮาสิถ่ายทำให้เบิ่งเท่านี้ครับหันเอาไปลงอาจสิบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง หันฝนตกมันบ่มี หม่องกั้งไอ้ กล้องนะครับ ครับนี่ปลาไส้สอง กว่าหาสามนี่หลายมื้อนี้ครับ เฮาสิไปอัดลง ครับล้อแมต130,000หัวหันได้เปิดว่าหันบ่ได้เปิดก็สิ 13,000หัวนี่แหละ <laughs> เบาๆครับเม็ดเบาๆเม็ดบักนุ่น โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนครับ